จากเอกสาร กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ทรงขอตั้งฐานทัพเรือที่สัตหีบ ที่ 2/2465-01455 แผนกปกครอง กรมเสนาธิการทหารเรือ วันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2465 ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ตามหลักของยุทธศาสตร์การทหารเรือ ซึ่งกล่าวถึงการฝึกหัดบำรุงความชำนิชำนาญในทางทะเล ก็ย่อมยึดถือการอยู่ทะเลเป็นการใหญ่ ตลอดถึงการรวมทัพก็ดี ย่อมจะยึดถือชัยภูมิที่เหมาะในเขตนั้นที่จะทำการเป็นฐานทัพเรือได้ เป็นหลักอีกส่วนหนึ่ง จึงทำให้ นายทหารพรรคนาวินทั้งสิ้นแม้แต่เป็นชาวต่างประเทศ ก็ย่อมเห็นด้วยพร้อมกันว่า สำหรับประเทศสยาม มีอยู่แห่งเดียวที่ควรเป็นหลักเช่นนี้ได้ก็คือ ที่อ่าวสัตหีบ ซึ่งมีคุณและโทษดังต่อไปนี้ 1. อยู่เป็นสถานกลางของอ่าวสยาม 2. เป็นต้นทางของ Vital Point คือ แม่น้ำเจ้าพระยาดังแผนที่ A 3. น้ำลึกพอที่จะเป็นอ่าวเรือใหญ่ หรือที่ฝึกซ้อมยิงตอร์ปิโดได้ 4. มีเกาะต่างๆเป็นที่กำบังสำหรับเล็ดลอดออกกระทำการยุทธวิธีด้วยเรือเล็กได้สะดวก 5. ที่บนบกไม่ได้ตกเป็นสิทธิขาดของผู้หนึ่งผู้ใด โดยทรงพระมหากรุณาให้เทศาภิบาลห่วงห้ามไว้ เป็นพระคุณแก่ทหารเรืออย่างยิ่ง 6. ทางบก มีทางติดต่อกับรถไฟสายปราจีนได้สะดวก ไม่ต้องกลัว isolation 7. โดยข้อ 6 นั่นเอง อาจติดต่อกับกำลังทางทหาร และเป็นปีกหนึ่งของกองทัพบกฝ่ายตะวันออกได้สะดวก 8. เป็นที่ฝึกหัดทางทะเลได้ ตลอดทั้งสองมรสุม โดยเป็นที่กำลังมิดชิด โทษ 1. ในเวลานี้ยังไม่มีที่ขังน้ำจืด 2. ในเวลานี้ยังกันดารด้วยเสบียงอาหาร 3. ในเวลานี้ยังห่างจากคมนาคมกับกรุงเทพ คือยังไม่มีรถไฟ 4. ถ้าจะให้เป็นที่มั่น จะเปลืองค่าป้อมและเครื่องกัน ในข้อนี้ไม่ว่าที่ใดที่เป็นฐานทัพแล้วต้องป้องกันทั้งสิ้น 5. ในชั้นต้นนี้จะจัดเป็นฐานทัพยั่งยืนไม่ได้ โดยไม่มีทุนพอที่จะสร้างในเร็ววัน 6. เวลานี้ความไข้ชุกชุมมาก เพราะเป็นที่รกร้างโดยไม่มีใครจะถากถาง เพราะยึดเป็นกรรมสิทธิ์ของตนไม่ได้ นอกจากที่กล่าวไปถึงคุณและโทษ ก็ยังมีแต่ที่เกี่ยวข้องกับการสงคราม โดยอากาศยาน ซึ่งไม่จำเป็นจะกล่าวไปถึง เพราะในที่นี้จะกราบบังคมทูลพระกรุณาแต่เรื่องกองทัพเรือเท่านั้น ถึงแม้จะทำเป็นสถานีอากาศยานชายฝั่งทะเล ก็คงต้องยึดกองทัพเรือเป็นหลักสำคัญ คือถ้าไม่มีกองทัพเรือแล้ว กองอากาศยานก็จะตั้งไม่ได้ โดยปราศจากอันตราย เช่นที่กำลังเป็นอยู่ที่อ่าวมะนาว ข้าศึกในชั้นต้น ก็จำเป็นจะต้องใช้แต่เพียงเรือเร็วขนาดเล็ก เข้าไปเผาผลาญทำลายโรงงานการเก็บและซ่อมแซมหมดในไม่กี่ชั่วนาฬิกา ฉะนั้นในที่นี้จะขอพระราชทานงดกล่าวถึงการสงคราม โดยทางอากาศยาน ที่กราบบังคมทูลพระกรุณามาล้วนเป็นหลักประกอบกับกองทัพเรือโดยเฉพาะทั้งสิ้น จำเดิมตั้งแต่เสด็จพระราชดำเนินประพาสทะเล โดยเรือพระที่นั่งมหาจักรีลำเก่า เมื่อประมาณ10 ปีมานี้ พร้อมด้วยกองทัพเรือไปประทับในอ่าวสัตหีบ ได้ทราบเกล้าทราบกระหม่อมว่า ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการซ้อมรบทางเข้าตีด้วยเรือตอร์ปิโด ในที่สุดเมื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพระพุทธเจ้าได้กลับเข้ารับราชการครั้งนี้ เมื่อพ.ศ.
2460 ได้ทราบเกล้าทราบกระหม่อมต่อไปว่า เมื่อเสด็จพระราชดำเนินคราวนั้นนอกจากจะมีพระราชประสงค์จะสร้างพระราชวังที่ตำบลแล้ว ยังมีพระราชประสงค์ให้เทศาภิบาลเป็นผู้หวงห้ามที่ตำบลนั้นไว้ ตลอดตั้งแต่เกล็ดแก้วถึงแสมสาร ซึ่งเป็นที่ดินใหญ่โตมาก หวังจะพระราชทานที่ดินนี้ให้เป็นสิทธิ์แก่ทหารเรือ ซึ่งเป็นพระราชวินิจฉัยตรงในทางยุทธศาสตร์การเรือโดยแท้ ผู้ที่เคยเล่าเรียนและมีอาชีพทางทหารเรือแท้ ย่อมสรรเสริญพระราชวินิจฉัยนี้อย่างยิ่ง ตั้งแต่นั้นมาเทศาภิบาลมณฑลปราจีน ก็ได้หวงห้ามที่ดินรายนี้ต่อๆกันมา ตามพระราชประสงค์จนบัดนี้ แต่มาคิดด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมว่าน่าจะเป็นการกลับกลายเข้าใจผิดไปบางข้อ โดยมีเหตุเกิดขึ้นเมื่อก่อน3 ปี คือ ก่อนที่ข้าพระพุทธเจ้าได้กราบถวายบังคมลาออก ไปประเทศยุโรป คราวนำเรือรบหลวงพระร่วงเข้ามา ในคราวฝึกซ้อมตอร์ปิโด คราวนั้น ข้าพระพุทธเจ้าได้เป็นแม่ทัพคุมกระบวนเรือ ออกไปฝึกซ้อมและทดลองสอบกระสุนตอร์ปิโดที่สัตหีบ เห็นด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมว่าการตั้งเครื่องหมายและทดลองต่างๆ ภายในลูกตอร์ปิโด จะทำในเรือตอร์ปิโดไม่สะดวก เพราะที่คับแคบ ควรขึ้นทดลองไกน้ำไกบกหางเสือตั้ง หางเสือขวาง และการกระดกลูกตุ้มแผ่นน้ำ ให้ทดลองเสียบนบก ทั้งได้ทราบเกล้าทราบกระหม่อมว่าที่ตำบลนี้ มีพระราชประสงค์จะพระราชทานให้เป็นสิทธิ์แก่ทหารเรืออยู่แล้ว จึงได้บังอาจขึ้นไปถากถางที่จะทำโรง หรือปลูกเต็นท์ชั่วคราว ที่แหลมเทียน ตรงที่กองเรือจอด เมื่อถางเสร็จ ได้มีกำนันมาห้ามไม่ให้ถางต่อไปและไม่ให้ปลูกในที่นั้น อ้างว่าเป็นที่หวงห้าม เพื่อจะก่อสร้างพระราชวัง และได้อธิบายถึงเขตเหล่านี้พร้อมด้วยลายลักษณ์อักษรประกอบด้วย ในเวลานั้นจอมพลสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงนครสวรรค์วรพินิต ยังทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงทหารเรืออยู่ ข้าพระพุทธเจ้า จึงได้นำความขัดข้องขึ้นกราบทูลตามคำชี้แจงของอำเภอและผู้ว่าราชการจังหวัด และมีรับสั่งโดยทรงเห็นว่าเทศาภิบาลคงจะไม่เข้าใจในพระราชประสงค์ แต่ถึงอย่างไรก็ดี จำนวนเงินที่จะก่อสร้างต่อไปนั้นไม่มีในงบประมาณ และถ้าจะใส่ในงบประมาณคราวหน้า ก็จะเป็นจำนวนมากมายเกรงด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม จะเป็นการโต้เถียงกับกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ไม่สะดวก และยังไม่จำเป็นนัก จึงเป็นอันระงับเรื่องนี้ไว้ก่อน ครั้นต่อมาสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยาภาณุพันธุวงศ์วรเดช ได้ทรงกำกับราชการทหารเรือ ข้าพระพุทธเจ้าได้นำถวายเรื่องนี้อีกโปรดเกล้าให้ทำสกรีม และในที่สุดได้ดำเนินการไปตามความเห็น ดังรายงานการประชุมสภาบัญชาการครั้งที่สอง ซึ่งทรงมอบให้ข้าพระพุทธเจ้าดำริ และจัดการสำรวจพื้นที่เพื่อที่จะได้นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย บัดนี้แผนที่นั้นเพิ่งได้ทำสำเร็จ ข้าพระพุทธเจ้ามาเห็นว่าที่นั่นใหญ่โตมาก เหลือที่จะปกปักรักษาถากถางได้ ถ้าแม้พระราชทานให้แก่ทหารเรือ ตามพระราชประสงค์เดิม ทหารเรือ จำเป็นจะต้องแบ่งที่ทั้งหมดออกเป็นสองตอนคือ ตอนหนึ่งที่ต้องการแท้ต้องหวงห้ามกรรมสิทธิ์ กับอีกตอนหนึ่งไม่หวงแต่ไม่อยากให้ต่างประเทศมาจับจอง หรือรับซื้อไปได้ ข้าพระพุทธเจ้าได้ขีดเส้นลงดังปรากฏ ในแผนที่ ซึ่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายมาพร้อมกับหนังสือฉบับนี้ด้วยแล้ว การทั้งนี้ ถึงแม้จะทรงพระราชดำริเห็นชอบด้วยตามนี้ ก็จำต้องค่อยดำเนินการไปทีละเล็กละน้อย เพราะเป็นที่รกร้างมาก และประกอบด้วยความไข้ชุกชุม ทั้งไม่มีใครจะกล้าถากถางลงไป เพราะไม่มีสิทธิ์ที่จะจองที่เหล่านั้นเป็นของตน ซ้ำยังมีผู้คอยห้ามการฟันไม้ถางป่า โดยเข้าใจผิดอีกชั้นหนึ่งเช่นทหารเรือเองก็ถูกห้าม ประจวบกับทหารเรือ ยังไม่มีทุนพออยู่ด้วย แต่การประหยัดพระราชทรัพย์ภายหน้า ทางทหารเรือก็จะได้ดำเนินการเป็นการเข้มงวดขึ้น การก่อสร้างก็คงจะทำได้ปีละเล็กละน้อย โดยเลิกกองทหารระยองและบางพระ มารวมเสียที่สัตหีบ บางพระเป็นย่านกลางแท้ กับทั้งบางพระและบ้านเพระยองซึ่งเป็นสถานีนายทหารเรือ ก็ไม่ใช่เป็นที่ป้องกันหรืออาศัยของกองทัพเรือได้ โดยเป็นอ่าวเปิดเผย มีหาดยาวยืด เรือเข้าใกล้ไม่ได้ เช่นสะพานน้ำต้องยาวถึง7 เส้นเป็นการเปลืองเปล่าแท้ ไม่เป็นประโยชน์ต่อเรือเลย ในการฝากเสบียงอาหาร ถ่านน้ำมัน ข้าพระพุทธเจ้ามองไม่เห็นว่าเหตุใดจึงเลือกที่เหล่านี้เป็นสถานี นอกจากอากาศดีเท่านั้น ตามที่ได้กราบบังคมทูลพระกรุณามาแล้วนี้ ก็หวังอยู่ในพระมหากรุณาธิคุณ เพื่อพระราชทานสิทธิ์แก่กระทรวงทหารเรือ ให้มีอำนาจอนุญาต ผู้ที่จะจับจองทำไร่ทำนา และถากถางตามควร ซึ่งไม่เกินขีดขั้นพระราชบัญญัติการตัดไม้ ส่วนที่หวงห้ามแท้นั้น ก็จะได้เปิดให้เช่าทำ โดยคิดราคาย่อมเยาในปีแรกๆเห็นด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมว่า คงจะมีผู้เช่าน้อยแต่ต่อไปสัก3 ปี เมื่อราษฎรได้รับความสะดวกและเห็นผลจริงจังขึ้น กับทั้งนี้กองทหารไปตั้งก็จะชักชวนกันมาทำทวีมากขึ้น ความไข้ก็จะเสื่อมทราม โดยการถากถางเรียบราบลง เมื่อได้ถึงขั้นนี้แล้ว ทหารเรือคงจะก่อสร้างฐานทัพได้ ทั้งจะเป็นประโยชน์ในการประหยัดพระราชทรัพย์ด้วย ในระหว่างนี้คงทำได้แต่เพียงโรงเรือน พออาศัยชั่วคราวขึ้นก่อน เพื่อตั้งที่ทำการสัมภวุธพัสดุเชื้อเพลิง และหาวิธีขังน้ำรับประทาน และขุดบ่อน้ำใช้การ ที่หลังทุ่งไก่เตี้ยก่อน ดังได้สำรวจแล้ว ในแผนที่ว่าเป็นบึงตื้นๆการทั้งนี้ จะสำเร็จลงได้ก็ต้องอาศัยการประหยัดทรัพย์สินของทหารเรืออย่างอุกฤษ โดยที่ได้กราบบังคมทูลพระกรุณามาในหนังสือของข้าพระพุทธเจ้าฉบับก่อนนี้แล้ว ถึงแม้จะได้กล่าวถึงโรงเรียนพลทหารเรือที่1ที่2ที่3และที่4ก็ยังหาได้กราบบังคมทูลกำหนดที่จะเลิกกองโรงเรียนพลทหารเรือ
ที่ 5 และที่ 6 ไม่
ที่รอไว้ก็เพื่อจะประสมรอยกับการที่สัตหีบนี้ ถึงแม้ยังไม่เป็นที่แจ่มแจ้งอย่างไรโดยความเขลาของข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานบรมราชวโรกาส อธิบายด้วยปาก พร้อมกับแผนที่อีกชั้นหนึ่ง พระอาญาไม่พ้นเกล้าพ้นกระหม่อม การจะควรประการใดสุดแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า อาภากรขอเดชะ นายพลเรือเอกเสนาธิการทหารเรือ